ใครที่มีเหรียญ SLP นะคะ ที่สะสมมาตั้งนานแล้ว แต่ก็เทรดไม่ได้สักทีเพราะราคาไม่โดนใจ ไหนๆก็ดองไว้เฉยๆ เอามา stake กันดีกว่าค่ะ ส่วนวิธีและขั้นตอนเดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ หลังจากที่เข้ามา Binance กดไปที่ตรงนี้เลยค่ะ จากนั้นที่ข้างล่างของ Finance ให้ไปที่ Saving ค่ะ ตรงช่องนี้ก็ใส่คำว่า SLP ลงไป เสร็จแล้วกด subscribe เข้ามาที่หน้านี้เขาก็จะบอกว่าเขาจะเริ่มคิดเราวันที่ 26 ตอน 7 โมงเช้า
ปีหนึ่ง 2% เดี๋ยวมาลองคำนวณดูว่า 7 วันจะได้เท่าไหร่
เรามี 10,000 ขวดโดยประมาณตีไปกลมๆ เอาไปคูณกับ rate ของเขาที่เขาให้ต่อปีก็คือ 2% แล้วก็เอาไปคูณกับ 7 เพราะเราอยากดู 7 วัน แล้วก็เอามาหาร 365 จะได้เท่ากับ 3.8 ต่ออาทิตย์ ซึ่งก็คิดว่าดีกว่าปล่อยไว้เฉยๆนะคะ ระหว่างที่รอจะขายเนาะ เสร็จแล้วกดติ๊กถูกแล้วกด confirm ได้เลย ในส่วนของตรงนี้เราจะถอนเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ เพราะมันเป็นระบบ flexible ก็คือเราไม่ต้องกังวลนะว่ามันจะค้างอยู่ในนี้ ทีนี้มาดูวิธีการ stake AXS กันบ้าง ใครมีปุ่ม earn ตรงนี้สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่วนใครที่ไม่มีปุ่ม earn สามารถกดที่เดิมได้เลยค่ะ ไปที่ More แล้วก็ไปที่ Finance เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็กด Staking จากนั้นก็พิมพ์เหรียญที่เราต้องการ stake ลงไป ซึ่ง AXS ใน Binance จะเป็นระบบ Lock Staking ก็คือหลังจากที่เรากดเลือกแล้ว เขาจะล็อกเหรียญของเราไว้เลยตามจำนวนวันที่เราเลือก ซึ่งตรงนี้เราจะทำอะไรกับเหรียญไม่ได้เลยนะ พอกดเข้ามาตัวที่ 90 วันจะเห็นว่าไอ rate สูงสุดเนี่ยมันเต็มแล้วนะ ก็ไม่สามารถกดอะไรได้เลย มาลองดู 60 วัน ถ้าสามารถ stake ได้เขาจะขึ้นบอกเลยนะคะ ว่าอย่างน้อยเราจะต้องมีเท่านี้ แล้วสูงสุดไม่เกินเท่านี้ และ 30 วันก็เหมือนกัน สำหรับใครที่ต้องการ stake ก็สามารถใส่จำนวนเหรียญ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่าง กดติ๊กถูกแล้วก็กด confirm ได้เลย
และสำหรับใครที่ไม่ชอบการ stake แบบล็อกเหรียญ ตัวของ AXS เองก็สามารถ stake ได้ใน Ronin ของเขาเหมือนกัน ซึ่งส่วนตัวเราชอบมากกว่า เพราะว่าถอนออกเมื่อไหร่ก็ได้ AXS ขึ้นทุกวินาที rate ก็ใกล้เคียงกัน และตัว Ronin Network ก็ไม่คิดค่าแก๊ส แต่ว่าตอนโอนจาก Binance จะมีคิด 0.005 AXS นะ ซึ่งส่วนของวิธี stake ใน Ronin เราก็มีทำคลิปสอนไว้แล้ว พร้อมรีวิวผลตอบแทนคร่าวๆ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง